ยามเช้าตรู่ที่แสงแรกของวันค่อยๆละเลียดผ่านยอดไม้ใหญ่ ลำธารเบื้องหน้าสะท้อนแสงแดดระยิบระยับ ราวกับแผ่นกระจกเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ใต้ร่มเงาไม้สูงสงบเงียบ ลิงสีน้ำตาลตัวหนึ่ง นั่งอยู่บนก้อนหินใหญ่ข้างลำธาร มองสายน้ำไหลเอื่อยด้วยสายตาเป็นสุข ขาของมันแกว่งเบาๆตามจังหวะอบอุ่นของลมยามเช้า เสียงใบไม้ไหวเบาๆ คล้ายเพลงธรรมชาติที่ทำให้อากาศโดยรอบเต็มไปด้วยความผ่อนคลาย ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่มันโปรดที่สุดในแต่ละวัน ช่วงเวลาที่ธรรมชาติและหัวใจอยู่ในความสงบสมบูรณ์แบบ ระหว่างที่ลิงกำลังก้มดูภาพสะท้อนของตัวเองในน้ำด้วยความขี้เล่น อยู่ดีๆ ก็มีเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ ตามด้วยหัวของจระเข้สีเขียวหม่นค่อยๆโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำ ทั้งสองมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจในตอนแรก แต่ไม่มีความกลัวใดๆ ปรากฏบนสีหน้า ดวงตาจระเข้ค่อยๆหรี่ลงอย่างอ่อนโยน ส่วนลิงก็ยิ้มแบบเกรงใจปนดีใจที่เห็นเพื่อนใหม่ในลำธาร แม้จะต่างเผ่าพันธุ์ต่างอาศัยอยู่ในโลกที่ไม่เหมือนกัน แต่ในขณะนั้นกลับมีบางสิ่งที่ทำให้ทั้งสองรู้สึกถึงมิตรภาพเล็กๆ ที่เริ่มก่อตัวขึ้นในอากาศที่สงบงามริมลำธารแห่งนี้ จระเข้ยิ้มบางๆ อย่างดูเป็นมิตร แต่ภายใต้รอยยิ้มนั้น มีประกายแปลกๆ ที่ลิงยังไม่อาจสังเกตเห็น มันกล่าวด้วยน้ำเสียงสุภาพ ชวนคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ เช่นสายลมที่พัดเย็นในตอนเช้า หรือผลไม้ที่งอกงามตามต้นไม้ใหญ่ริมฝั่ง ส่วนลิงนั้นหัวเราะสดใสกับทุกคำพูดของจระเข้ รอยยิ้มเต็มไปด้วยความไว้วางใจอย่างเด็กน้อยที่ยังไม่รู้จักคำว่าอันตราย แสงแดดอุ่นๆ ตกลงบนใบหน้าทั้งคู่ทำให้ฉากดูอบอุ่นราวกับสองเพื่อนใหม่กำลังเริ่มสนิทสนม ทั้งที่ไม่รู้เลยว่า ความจริงนั้นอาจซ่อนอะไรที่ลึกกว่านั้น หลังจากพูดคุยกันพักใหญ่ จระเข้ค่อยๆ เคลื่อนตัวออกห่างว่ายไปยังกลางลำน้ำอย่างเงียบๆ ดวงตาของมันเปลี่ยนจากความเป็นมิตรเป็นอุบายบางอย่าง มันคิดถึงคำพูดของภรรยาที่บ้าน ผู้ที่อยากกินหัวใจของลิง เพราะเชื่อว่าจะทำให้แข็งแรงและมีพลังมากขึ้น ภาพหัวใจลิงลอยขึ้นมาในความคิดของมันราวกับภาพในฟองสบู่ ความคิดร้ายค่อยๆ แผ่ขยายจนกลืนกินความเป็นมิตรทั้งหมด แม้ลำน้ำจะยังคงนิ่งและสวยงามเหมือนเดิม แต่ในเงาของผิวน้ำตอนนี้ กลับสะท้อนบางสิ่งที่ลิงไม่เคยรู้ เส้นทางแห่งอันตรายที่กำลังจะเริ่มขึ้น ไม่นานจระเข้ก็ว่ายกลับมาที่ฝั่งพร้อมรอยยิ้มอ้างว้าง ที่พยายามทำให้ดูเป็นมิตรที่สุด มันเอ่ยปากชวนลิงให้ขึ้นหลังไปชมวิวกลางลำน้ำที่มันอ้างว่า ทิวทัศน์ตรงนั้นสวยงามกว่าที่ลิงเคยเห็น ลิงที่ไม่เคยออกไปไกลจากฝั่งรู้สึกทั้งตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมาก มันปีนขึ้นหลังจระเข้ด้วยความไว้วางใจอย่างแท้จริง ไม่รู้เลยว่า ทุกก้าวที่มันเดินไปนั่นคือก้าวที่กำลังเข้าใกล้อันตรายทีละนิด ทิวไม้รอบๆยังคงส่องแสงอบอุ่นไม่ต่างจากเดิม แต่ความสงบงามเหล่านั้นไม่อาจเตือนลิงถึงเคราะห์ร้ายที่รออยู่เบื้องหน้า เมื่อมาถึงกลางลำน้ำที่ไกลจากฝั่งพอสมควร จระเข้จึงเริ่มลดน้ำเสียงลง พูดช้าๆ ชัดๆว่า มันถูกส่งมาเพื่อลวงลิงให้มาเป็นอาหารของภรรยา คำพูดนั้นทำให้ลิงชะงัก ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ มือทั้งสองกำลังเกาะหลังจระเข้แน่นจนสั่น บรรยากาศที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นกดดัน จนกระทั่งแสงแดดเซเปียก็เหมือนจะมืดลงตามความตื่นตระหนกของลิง ลิงรู้ในทันทีว่าชีวิตมันกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย มันต้องคิดอะไรสักอย่างเดี๋ยวนี้ไม่เช่นนั้นจะไม่มีทางรอดกลับไปยังฝั่งอีกเลย แม้หัวใจจะสั่นด้วยความกลัว แต่ลิงก็พยายามสูดลมหายใจให้สงบ มันรู้ว่าการตื่นตระหนกจะทำให้รอดยากกว่าเดิม เพียงไม่กี่วิ ลิงก็ยิ้มอย่างมีเล่ห์เหลี่ยม แล้วเริ่มโกหกอย่างแนบเนียนว่า หัวใจของข้า ข้าไม่ได้พกไว้กับตัวหรอก ข้ากลัวมันหล่นเวลาปีนต้นไม้ เลยซ่อนไว้บนกิ่งไม้ใหญ่ตรงฝั่งนั่นน่ะ คำพูดนั้นเรียบง่าย แต่ทำให้จระเข้ชะงักไปโดยไม่ทันสงสัย ลิงแสดงสีหน้าเป็นธรรมชาติจนดูเหมือนเรื่องจริงทุกอย่าง แววตาจระเข้เริ่มลังเล และนั่นคือสัญญาณแห่งความหวังของลิง จระเข้เชื่ออย่างง่ายดาย มันรีบว่ายพาลิงกลับมาที่ฝั่งด้วยความหวังว่าจะได้หัวใจลิงมอบให้ภรรยา ทันทีที่ลิงเห็นกิ่งไม้สูงใกล้พอที่จะกระโดดได้ มันไม่รอช้า ใช้แรงทั้งหมดกระโดดขึ้นสู่กิ่งไม้สูงได้คล่องแคล่วเหมือนนักกายธรรม จระเข้หันกลับมาแล้วพบว่าหลังของมันว่างเปล่า มันรู้ในทันทีว่าโดนหลอกอย่างหมดรูป ท้องฟ้าสีเหลืองหม่นยังคงเหมือนเดิม แต่ในสายตาของจระเข้ มันกลับรู้สึกขมขื่นและพ่ายแพ้อย่างที่สุด ลิงเกาะอยู่บนกิ่งไม้สูง ปลอดภัยแล้วอย่างแท้จริง มันชี้ลงที่จระเข้ด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปนขบขัน เสียงเราะเบาๆ ผสมกับคำตำหนิที่ว่า เจ้าโง่เสียจริง หัวใจของข้าอยู่กับตัวข้าตลอดเวลา มิมีสิ่งมีชีวิตใดเอาออกไปได้หรอก จระเข้เบิกตา รู้ทันทีว่าตนถูกหลอกตั้งแต่ต้นจนจบ ความอับอายแผ่ไปทั่วบนใบหน้าของมันอย่างเห็นได้ชัด แม้สายน้ำจะยังคงนิ่งเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกของจระเข้กลับหนักอึ้ง ราวกับหินก้อนใหญ่จมลงไปในใจ เมื่อเวลาล่วงเข้าสู่ยามเย็น ฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มซีดเหมือนผ้าโบราณ ลิงนั่งบนกิ่งไม้สูงมองแสงสุดท้ายของวันอย่างสงบ ลมอ่อนพัดผ่านขนของมัน ทำให้มันรู้สึกโล่งใจที่ไหวพริบช่วยให้มันรอดชีวิตมาได้ จระเข้ค่อยๆว่ายจากไปช้าๆ โดยไม่หันกลับมา เหมือนยอมรับชะตาของตัวเอง ฉากสุดท้ายทิ้งความอบอุ่นปนเศร้าไว้อย่างลึกซึ้ง พร้อมคำสอนที่ส่องประกายท่ามกลางแสงเย็นของพระอาทิตย์ตกว่า ปัญญาคือเกราะที่แกร่งกว่ากำลังใดทั้งหมด